ท่านรองนายกแล้วก็คณะทุกท่านนะครับ วันนี้ทางสำนักงานกองทุน
เชิญเลยครับ
เชิญเลยนะครับอ่าอย่างนี้
ก็จะมีโครงการอื่น ๆ ที่ที่ทำ parallel คู่กันเพื่อให้เพื่อให้แต่ละระบบแต่ละโครงการเรื่องของการทำทำเป็น template แพลตฟอร์มขึ้นมาที่จะเก็บข้อมูล แล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมา consolidate ครับเพื่อที่จะประมวลผลออกมา แล้วก็เก็บเป็นข้อมูลเป็น Data ครับ
ประสานกับฝ่ายพัฒนากองทุนนะครับ เราตัวเลขของกลุ่มกองทุนที่มีการจัดส่งงบการเงินครับ เรามีเกณฑ์อย่างนี้ครับ จัดส่งงบการเงินเนี่ยติดต่อกันสองปีคือหนึ่งกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นปีเว้นปีครับท่านครับเอารายละเอียดของกลุ่มนี้เข้ามารวมกับกลุ่มที่เราจัดเก็บ ในเรื่องของจัดเกณฑ์กองทุนในปีห้าห้าครับว่าในสองกลุ่มนี้ปัจจุบันเนี่ย ใครอยู่ในอันดับไหน อันดับที่ต่ำอาจจะพัฒนาขึ้นมาดีแล้วหรืออย่างเงี้ยครับ เรากำลังมีข้อมูลตรงนี้กันอยู่เพื่อเราจะมาตั้งโครงการที่เราจะวิจัยต่อไปตามที่นำเรียนมาก่อนเนี่ยครับท่าน
ปัญหาของหมู่บ้านและชุมชน พึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน
ในในส่วนของความยากจนเนี่ยก็มีการมอบหมายจากท่านผอใช้ระบบการกู้ยืมเนี่ยนะครับที่แก้แก้ปัญหาหนี้นอกระบบ ก็ตอนนี้ก็คือมีจะตั้งคณะทำงานอยู่ครับท่านครับ เพื่อที่จะทำเป็นการนำร่องและขยายผลกับกองทุนอื่นๆด้วยครับ
ช่วยกันได้ว่าเราต้องเติมด้วยอาชีพเติมด้วยรายได้อะไร แล้วเขาจะหลุดพ้นได้ยังไง มันมีอยู่แค่นี้เองเนี่ย แต่ทีนี้ แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายของท่านน่ะที่มีอยู่เนี่ย นะ ถ้าท่านพาเขาไปไม่รอด ท่านคุยไม่ได้ ว่า ชาวบ้าน มันมันหลุดพ้นละ แต่เป็นหนี้อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีหน้ามันจะเพิ่มขึ้นไหม อย่างไร อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ ผมว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็หนุนมาเต็มที่ เหนื่อยหน่อย แต่ก็จะมีความสุขนะครับ ให้เวลาสักเดือนนึง เดี๋ยวเจอกัน ท่านก็ทำงานดีกันอยู่แล้ว แต่ขอให้ได้คุยกัน นะ ให้คุยกัน ให้มันเป็นหันหน้าคุยกัน ให้ปรึกษาจับเข่าคุยกัน ผมต้องการข้อมูล เพราะท่านยังตอบข้อมูลผมยังได้ไม่ชัด เพราะมันหลุดพ้นจากการเป็นหนี้แสดงว่าเขาบริหารเป็นแล้ว ถ้าผมมองนะ แต่ถ้ายังบริหารไม่เป็นอีกสามสิบเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะถามอีกใครเป็นคนไปแก้ กองไหนไปแก้ รับผิดชอบไปแก้ปัญหาให้เขา มันมันมีกี่เปอร์เซ็นต์สถิติ ข้อมูลตัวเลขมีไหม มันมีกี่ส่วน มีกี่หมู่บ้านที่ไหนบ้าง มีกำลังใจ มีโอกาส และไม่เป็นหนี้ แค่นี้แหละ อธิบายผมง่ายๆ ที่เหลือท่านไปช่วยคิด นะเพราะทำอยู่กับมือต้องช่วยคิดนะต้องมีกำลังใจ นะมีกำลังใจ แล้วก็ ต้องไม่เป็นหนี้ แล้วก้าวเดินไปข้างหน้าให้ได้ผมให้นโยบาย ไปกับ เจ้าหน้าที่ของกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดเนี่ยซึ่งมีผอ.อยู่ เก้าคนเก้าท่านเนี่ย จะต้องลงไปดูในเชิงลึกนะครับว่า เหตุใดที่เขาบริหารไปไม่ได้วัตถุประสงค์แนวคิดตั้งแต่เดิมเนี่ยจะทำให้ประชาชน มีทุน และพึ่งตนเอง ให้เกิดความสมบูรณ์นะครับในทุกด้าน แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีเพราะว่าดูจากตัวเงินที่ลงทุนไปเนี่ยถ้านับรวม ยี่สิบ ปีมันก็อาจจะเป็น เงิน จำนวน เป็นแสนล้านเอาแสนล้านมาหารด้วย ยี่สิบสองปีเนี่ยนะมันก็ เป็นหลักพันพันล้านยี่สิบสี่ ยี่สิบสองปีเนี่ยก็ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะให้เราดูแต่ว่าเราจะต้องทำยังไงให้ทั้งหมดเนี่ยมันมันไปได้เพราะว่าการบริหารจัดการเนี่ย เราจะเอาให้คน บริหารจัดการดีไปทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเราก็ได้รู้ว่า ตัวเลขต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปได้แล้วเราต้องไป ไปเก็บแล้วก็ไปคิดให้นะฮะเพราะฝ่าย วิจัย นวัตกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะต้องไปดูเรื่องของอาชีพต่างไหนทำทำได้แล้วว่าคนที่เป็น เป็นหนี้ก็เรายังคิดว่าไปหาอะไรให้เขาทำได้ที่ ที่มันไม่ยากนะครับมันไม่ยากบางทีเราอาจจะต้องไปหาอุตสาหกรรมเขามันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะไปเป็นแรงงานเป็นอะไรมันคงไม่ได้หรอกมันต้องเป็นอาชีพ ที่อยู่กับตัวเองใกล้ๆเป็นพวกเกษตรปศุสัตว์หรือทำสวนทำอะไรต่างๆแต่ว่ามันต้องมีการชี้นำออกมา
อย่างงี้งานหลักๆของปีหกเจ็ดนี้ก็อาจจะเป็นปรับปรุงการปรับปรุงของกองทุนที่ยังยังไม่มีศักยภาพ
ก็ก็พยายามทำอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องมาให้ให้ชัดเจนข้อมูลต้อง ต้องหนาแน่นกว่าที่เป็นอยู่นะครับต้องลงไปเอาข้อมูลที่หนาแน่นแล้วก็ วิเคราะห์วิจัย นะครับว่าเป็นอะไรผมผมอยากจะให้ ให้ตัวเลขออกมาดีขึ้นครับ
ตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกองทุนหมู่บ้านได้เข้าไปร่วมตรงนี้ด้วย
กองทุนหมู่บ้านก็จะช่วยในเรื่องข้อมูลนะครับข้อมูลเพราะกองทุนหมู่บ้านมีแอปพลิเคชัน
หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อันนี้คือเป็นการเปิดลงทะเบียนใช่ไหมคะเป็นการให้กองทุนหมู่บ้านเปิดรับลงทะเบียน
คือกองทุนหมู่บ้านก็จะช่วยในเรื่องของทะเบียน
อ่า
ทะเบียนมันจะได้ไม่ต้องไปซ้ำซ้อนนะยินดียินดีที่จะช่วยสนับสนุนในเรื่องของทะเบียนตรงนี้
ค่ะมีกรอบเวลาไหมอะคะ ถ้าเราจะขับเคลื่อน
ก็ ตอนนี้กองทุนหมู่บ้านก็ต้องให้ข้อมูลว่าจะให้ลงอะไร ก็ทาง ดูเหมือนกองทุนมีพร้อมแล้วพร้อมแล้ว